แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มติจากคณะรัฐมนตรี สั่งกระทรวงการคลังให้มีการเบิกงบประมาณจำนวนทั้งสิ้น สามแสนล้านบาท เยียวยาวาระเร่งด่วน ในสภาวะวิกฤตให้แก่พี่น้องประชาชนทุกท่าน จ่ายเป็นเงินสดจำนวนทั้งสิ้น ห้าพัน บาท จะได้รับวันใด โอนเข้าบัญชีโดยตรงเลยหรือไม่ เชิญไปรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้กระผมมีข่าวสารในส่วนของการเยียวยา มารายงานให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหาข่าว ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ดูแลตนเองให้ดีๆด้วยนะครับ ตอนนี้นั้นการฉีดวัคซีนอยู่ที่ประมาณ สิบจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และในส่วนของการติดเชื้อกล่าวได้ว่าเป็นนิวไฮ หกพัน คนต่อวันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นทั้งตัวเราและคนในครอบครัวต้องช่วยกันดูแลตนเอง และทุกๆท่านต้องผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับเนื้อหาข่าวในครั้งนี้เป็นการโอนเงินสดจำนวนทั้งสิ้น ห้าพัน บาท ติดต่อกัน สาม งวด เริ่มโอนครั้งแรกในวันที่ แปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ เป็นการโอนเข้าบัญชีโดยตรง สำหรับมาตรการของทางรัฐบาลนั้น นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้มีการแถลงข่าวเร่งด่วน ในส่วนของมาตรการการเยียวยา จากการสั่งการโดยตรงของนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้มีการเยียวยาเงินสดจำนวนทั้งสิ้น ห้าพัน บาท เป็นการปัดใหม่โครงการเราไม่ทิ้งกันในรอบแรก นำมาใช้ใหม่ สำหรับท่านใดที่มีสิทธิ์ในส่วนของโครงการเราไม่ทิ้งกัน และได้รับเงินสดจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปแล้ว ในวันที่ แปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้โดยประมาณ ตัวท่านนั้นจะรับการโอนเงินสดอีกจำนวนทั้งสิ้น ห้าพัน บาทติดต่อกัน สาม งวด ท่านใดที่เคยลงทะเบียนไว้และได้รับสิทธิ์ ท่านจะได้รับเงินเยียวยา ครบถ้วน สมบูรณ์ อย่างแน่นอนครับ